สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้มาพบกับอูน้ำไส้เด้อครับผมอูน้ำไส้จะพาพี่น้องมาตามหาแนวทางตัวเลขนำกันเนาะครับผมนี่ครับบรรยากาศป่าเขาเขียวนะครับผมมาหาพ่อประสิทธิ์เนาะครับหรือพ่อใหญ่ประสิทธิ์ครับผมก็มาตามแนวทางของเพิ่นเด้อครับผมมื้อนี้ก็ได้มาตามต่องวดเนาะครับผม พ่อประสิทธิ์เนาะครับนี่ครับบรรยากาศหน้า มากับพ่อใหญ่เหมือนเดิมเนาะครับผม อีสานบ้านเฮาเนาะครับผม มาตามแนวทางตัวเลขของพ่อประสิทธิ์นี่แหละครับเพิ่นจะให้แนวทางเด็ดทางดังตัวใดก็มาเบิ่งนำกันเด้อครับผมก็ได้ยินแว่วมานะครับพ่อเพิ่นบอกว่าฝันเนาะครับงวดนี้ฝัน จะให้เลขฝันอูน้ำไส้เนาะครับผมกับอูน้ำไส้จะพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งต้นไม้นำเนาะครับเลขต้นไม้ครับต้นกกโพธิ์ใหญ่เนาะครับก็เป็นแนวทางร่ำทางรวยให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผมมันมานนำกันครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมครับบรรยากาศครับก็มื้อนี้ประมาณสี่โมงนะครับผมได้มาตามแนวทางพ่อประสิทธิ์เนาะครับก็จะได้ลงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งนำกันเลยเด้อครับผมขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับผมที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้อูน้ำใสอยู่ตลอดเวลาเนาะครับผมก็ขอให้พ่อพี่น้องทุกคนถูกหวยร่ำรวยเงินทองนำกันเด้อครับผมในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับอยู่ดีมีแรงทุกคนครับผมวันนี้ก็มาบุกถึงที่เลยนะครับผมพ่อประสิทธิ์เนาะครับก็มาเป็นแนวทางให้พ่อพี่น้องทุกคนเด้อครับผมครับเพิ่นก็คุยกับพ่อใหญ่ของอูน้ำใสอยู่เนาะครับผมมาเป็นทีมงานเนาะครับเนี่ยครับหนองน้ำเหมือนเดิมครับผมแต่ผิดปกตินะครับปลาบ่แล่นมานะครับผมสงสัยมันสิ้นแล้วเนาะครับอ่าขอบคุณพ่อใหญ่ประสิทธิ์ด้วยครับที่ให้แนวทางดีๆสำหรับอูน้ำใสได้มาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับอ่าเป็นกำลังแรงใจให้ทุกๆคนนะครับผมเลขมีเข้ามีหลุดได้ก็ยังบ่พลาดอยู่เด้อครับผมเป็นแนวทางเด้อครับผมอ่ามาตามพ่อประสิทธิ์เนาะครับเอาครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะครับอูน้ำใสก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางตัวเลขของพ่อประสิทธิ์กันได้เลยครับผม เอาครับ พ่อใหญ่ครับ อู๋นำไชยสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
ครับ
ร้าน
เป็นไดแหน่เนาะครับพ่อใหญ่
ลาดนี่แหล้วร้าน
โอ้งวดแล้วมามัน
ครับ
เก่งพลาดนะ
เพลงพลาด แต่ว่าก็มีอยู่ให้เห็นอยู่เนาะ
นี่
ครับ แค่จับคู่บ่ถูกซื่อๆ
จับคู่บ่ถือเทิงมันขึ้นแต้มลงแต้มไปจังซั่นนะ
ครับ
นี่
ครับ
สับสน
สับสนเนาะ เซียนงวดบ่หั้นก็
อืม
หงายหลังหมดซุคนโลดพ่อใหญ่
ง่ายดิ
แม่น <laughs> บ่มีผู้ใดเข้าจักคนเลยครับ
อืม
เอามาตามงวดนี้อีกพ่อใหญ่ เลขฝันเนาะครับ
งวดนี้งวดนี้ฝันว่าหมาคาบกระเป๋าเงินมาให้ว่ะ
โอ้ จะบ่ได้เงินบ่บาดนี้งวดนี้
มีแต่เงินเลยในกระเป๋าดำๆ
ครับ มีแต่เงินเลย
หมาคาบกระเป๋ามาบาดนี้เจ้าของเขามาบาดนี้
เจ้าของเงิน
ก็เลยสิเออเลยเฮาจะเอาของเงินเขาซั่นนี่
ครับ
แล้ววางไว้
นาแดง
พากันย่างหนี
บ่ได้จ้อย
ก็มีเออมีซุมหนึ่งมามีซุมหนึ่งมาสิมาซอยว่าเปียงบ่เอาเงินมามาเป็นคือผู้หญิงคือกระเทย
ครับ
มาขาวๆใส่ชุดขาวๆแบบงามๆมานี่สิตีตัวนี้แหละเป็นเลขที่เดือน
ครับ สิตีความฝันนี่เนาะครับ
ตีความฝันนี่แหละ
อืม
เลขงวดนี้มันสิมาจั่งใดล่ะเลขอาจสิมาสูง
อาจจะมาสูงเนาะครับ
เลขงวดนี้
บ่แน่
มาสูง
ครับ เป็นแนวทางเนาะครับพ่อใหญ่
เลขมาสูง เป็นแนวทางของมัน
ครับ รอมาเบิ่งโค้งสุดท้ายนำพ่อใหญ่เนาะครับ
อ่า โค้งสุดท้ายนี่มันสิโค้งสุดท้ายจังมาเบิ่ง
ครับ
มันเดี๋ยวนี้สิให้ไปเป็นแนวทางก่อนเนาะ
ครับเป็นแนวทางก่อนเนาะ
เป็นแนวทางคือมันสิมาจังกันกันสิมาตีมันสิเป็นเป็นเก้าเลขตัวนี้สิเป็นเก้า
นี่เป็นเก้าเนาะครับ
อืมเลขเป็นเก้าเลขมาเป็นเก้าเป็นเป็นเก้าเป็นหกคู่มันน่ะคู่มันนี่ละ
ครับ เก้าหกคู่มัน
เก้าหก
ครับ
เป็นคู่กันอยู่นี่เป็นเก้าหกเก้าศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์
เก้าหกเก้าศูนย์ เดี๋ยวอู๋นำไชยจะเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกเนาะครับ
เป็นเก้าหกเก้าศูนย์
มาตามเลขพ่อประสิทธิ์เนาะครับ
เป็นเก้าหกเก้าศูนย์แล้วก็เดี๋ยวไปมันบ่ทันได้คักปานใดวะ
ครับ อืม คักปานใด เอาคักๆกันนะ <laughs>
ให้ไปสองคู่นี่แล้วกัน
ให้สองคู่ก่อนเนาะครับ
อ่าสองคู่
โค้งสุดท้ายจั่งว่าอีก
โค้งสุดท้ายยังมาฟังใหม่
ครับ
มันสิเป็นจังซี่
มันสิเป็น
เลขเลขสิเป็นเก้าหกเก้าศูนย์นี่ล่ะ
มีสองชุด
มีเลขอยู่สองชุดเท่านั้น
ครับ
แต่ว่าเน้นไปทางเก้า
เน้นไปทางเก้า โอ้
ต่องวด
ต่องวดเนาะครับ เอาค่ะ มีแนวทางเพียงส่ำนี้เนาะครับพ่อใหญ่
ว่าซื้อเลขมื้อหนึ่งหั่น ซื้อ ซื้อหกห้า
ครับ
ก็ออกหกหก
ออกหกหก
เออ
โอ้
คันเจ้าของซื้อมันเป็นโลด
ซื้อหกเจ็ดออกหกหกคือกันล่ะคน <laughs>
อืม ซื้อหกห้า
ไปออก
กับอันซื้อสี่หก
ครับ
งวดมื้อหนึ่งหั่น
โอ้ แต่ยังติดหกอยู่เนาะ
บัดนี้ อัน เลขออก ศูนย์สองอันวะ
ครับ
ศูนย์สองเขาก็ซื้อศูนย์สาม สามศูนย์แน่
อืม โอ้ นิดเดียว อีกตัวเดียว
เลขนี่ พลาดอยู่แต้มเดียวเท่านั้น
ครับ พลาดแต้มเดียวตลอดเลย
เพราะว่าเฮาเฮาให้เลขไปมันสี่หก
ครับ
หนึ่งศูนย์สามแม่นบ่นั่นเลขที่เฮาให้ไปนั่นน่ะ
อืม ครับ
นั่นล่ะ สี่หกห้าหก
สี่หกห้าหก
นั่นล่ะให้ไปงวดแล้วงวดแล้วมานี่
ครับ อืม นี่ก็พ่อใหญ่ก็กำลังสิไปเอางัวเนาะแม่นบ่
อืมแม่น
ครับ เห็นผูกไว้อยู่อั่นเถียงนาอยู่ครับ บ่มีคนเปิดน้ำไว้พร้อม <laughs>
ว่าสิไปเอางัวล่ะเดี๋ยวนี้ว่าสิไปเอางัวมาขึ้นมา
เอ้า ครับ
ผูกไว้
ว่าจะมาเอาไอ้เลขต้นไม้เนาะครับ บ่ได้เอาธูปมารอโค้งสุดท้ายก็ได้เนาะครับพ่อใหญ่
โค้งสุดท้ายยังค่อยมาเบิ่ง
ครับ เอาครบชุดโลดเนาะครับโค้งสุดท้าย
แล้วอีกมื้อสองมื้อก็สิได้ขอเพิ่นอยู่
ครับ เอาคลิปนี้ก็ขอขอบขอบพระคุณครับพ่อใหญ่
อ่าๆ ให้ เอฟ ซี ไต่ตองเบิ่งคักๆก่อนสิ
ครับผม
ตัดสินใจ
ครับ
ลงทุนหยังจักอย่างหนึ่ง
<laughs> แนวทางเนาะครับ
แนวทางเป็นจั่งซี้
ครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับ อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทอง อ่า มันหมานนำกันวันที่สิบหกเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ